เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ธนาคารแห่งประเทศจีนหรือว่า บี โอ ซี ในประเทศไทยได้ลงนามความร่วมมือข้อตกลงความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ร่วมกับหอการค้าไทยจีนที่กรุงเทพมหานครเพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างธนาคารและผู้ประกอบการอย่างรอบด้านครับโดยนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีนกล่าวว่าในฐานะที่ไทยเป็นหนึ่งในประเทศในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหวังว่าในอนาคตจะสามารถขยายการติดต่อกับผู้ประกอบการในจีนผ่านทางแพลตฟอร์มของธนาคารแห่งประเทศจีนในไทยเพื่อร่วมกันแสวงหาช่องทางในการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตโดยเฉพาะในช่วงหลังการแพร่ระบาด ด้านลี่เฟิงผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศจีนในไทยหรือ บี โอ ซี กล่าวว่าการลงนามในครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าธนาคารแห่งประเทศจีนในไทยและหอการค้าไทยจะจับมือเพื่อเดินหน้าไปพร้อมกันและใช้ศักยภาพรวมถึงทรัพยากรของทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่ซึ่งจะช่วยกระชับความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและจีนได้เป็นอย่างดีครับ ในวันเดียวกันนี้นายณรงค์ศักดิ์ได้เผยผลสำรวจด้านความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจไทยซึ่งสำรวจจากองค์กรสมาคมและผู้ประกอบการในแวดวงการค้าไทยจีนโดยผลสำรวจพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถูกสำรวจมองว่าเศรษฐกิจจีนจะเติบโตสูงขึ้นจากสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในจีนเนื่องจากจีนควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีและกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถูกสำรวจยังคาดการณ์กันว่าไทยมีแนวโน้มที่จะมีนักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นและมีแนวโน้มที่นักท่องเที่ยวจากจีนจะเริ่มกลับมาท่องเที่ยวในไทยอีกครั้งประกอบกับผลการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐมีแนวโน้มดีขึ้นเป็นผลให้การค้าโลกคลายความตึงเครียดลงซึ่งมีส่วนทำให้ไทยได้รับผลดีตามไปด้วย ซึ่งผลสำรวจยังชี้ว่าเศรษฐกิจจีนจะกลับมาฟื้นตัวสูงและมีส่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยจะอยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ภาคธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สินค้าเกษตรบริการโลจิสติกส์บริการสุขภาพและสินค้าเกษตรแปรรูปจะเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นั้นก็คาดการณ์กันว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในช่วงไตรมาสแรกอีกด้วยซึ่งแนวโน้มทางเศรษฐกิจเชิงบวกเหล่านี้จะช่วยปูทางความร่วมมือระหว่าง บี โอ ซี และหอการค้าไทยจีนเป็นไปอย่างราบรื่นในอนาคตนั่นเองครับ